เราแค่ผ่านมาเฉยๆ อย่าทำร้ายพวกเราเลย เดี๋ยวเราก็ไปแล้ว เฮ้ย นี่คุณระวัง เห็นไหม เกือบไปแล้ว
ข้อศอกคุณ
ผมอยากก็อยากที่จะฝากละครเรื่องนี้แล้วกันนะครับพิภพหิมพานต์นะครับความเชื่อเวลาเราเดินเข้าโบสถ์เดินเข้าอะไรเราก็จะเห็นรูปภาพที่จะมีเขียนอยู่ตามตามโบสถ์ในบ้านในวัดในวาซึ่งผมว่ามันสนน่าสนใจตอนนี้เราเห็นได้เป็น ทรี ดี แล้วก็โชคดีที่มี Fat Cat ที่เขามาช่วยทำให้ตรงนี้เนี่ย เสมือนจริงมากที่สุดเพราะว่าแต่ละตัวที่อยู่ในป่าหิมพานต์เนี่ยมันจะมีความคล้ายกับสัตว์ปัจจุบันอยู่แล้วมันแค่กลายพันธุ์ ผมอยากที่จะให้ทุกคนลองติดตามดูครับรับรองสนุกครับทุกตอนครับพลาดไม่ได้ครับ